นั่นไง
ครับ สวัสดีครับ
ล่ะ
อันนี้ก็ผมอยู่ที่ตำบลขะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับ ก็นี่ก็เป็นที่นาของผมเองนะครับ ปีนี้ผมไม่ได้ทำนาที่นี่นะครับ แต่ผมให้ชาวบ้านที่เนี่ยเขาเช่านะครับ ผมเขาก็ปลูกเป็นข้าวดอ
เอ้ย
ข้าวดอก็แตกต่างจากข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวดอจะเก็บเกี่ยวไวกว่า แล้วก็ต้นต่ำกว่า ให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยสูงกว่า ทีนี้ผมไม่ได้มานาน ผมก็เลยมาดูนะครับ ลองดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ลองถ่ายดูเลยครับ
ไม่เคยไข่นะ
อันนี้ก็จะเป็นภูเขาน้อยนะครับ
อยู่ในน้ำ
ดอยน้อย ครับ ถ่ายมาเลยครับตรง
ไม่ไข่มือมาก่อน
แนวเขานั่นก็จะเป็นเส้นทางระหว่างแม่สอด
มันมีชีวิตไหม
อำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาดอำเภอท่าสองยาง ถ้าวิ่งตรงไปเรื่อยๆอีกเลาะตะเข็บชายแดนไปอีกก็จะไปโผล่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับทะลุไปถึงเชียงใหม่ได้ครับผม ครับลองหมุนกล้องดูรอบๆเลยครับ
ตัวมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวอยากจะขอดูหน่อย
ครับส่วนไอ้หลังกระต๊อบนี่ก็เป็นพระธาตุขะเนจื้อนะครับ
นะคะปากโอ๊ย
ครับลองหมุนกล้องดูรอบๆ
ตะวันไหนเดี๋ยวเอาวันนี้มันปาด ไหน เนี่ยที่มือตะวันจะเอามันปาด
เด็กน้อยก็
แม่หนูคันน่ะ แม่ไปล้างมือได้ไหมหนูเริ่มรู้สึกคันอยู่แล้ว
ครับผม แหล่งน้ำเพื่อการเกษตรที่นี่นะครับ
อุ้ยหนูคัน
ก็จะเป็น
หนูขอสอยเนี่ยคันอยู่แล้ว
แหล่งน้ำจากภูเขานะครับ ดูนะครับ แหล่งน้ำจะอยู่ตรงนู้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะคะคุณลูก เดี๋ยวรอ แหล่งน้ำจะอยู่ตรงหุบเขานะครับ
หอยเนี่ย
ตรงนู้นจะเป็น
มันคือหอยมีชีวิต
เขาเรียกว่าฝายหลัก แล้วก็ฝายนั่นจะผันแม่น้ำเป็น3เส้นนะครับ จะผันเส้นแรกก็คือเส้นที่ใช้บนหมู่บ้าน ส่วนเส้นกลางก็คือเส้นที่ผ่านหมู่บ้านเหมือนกัน แล้วก็ ผ่านหมู่บ้านมาแล้วก็มาเลี้ยงพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นสุดท้ายเขาเรียกว่าเหมืองห้วยหกก็จะอยู่เส้นที่ล่างสุดก็จะผันไปอีกนู่น ผ่านไปตรงนู้นเลยนะครับ ก็น้ำเนี่ยก็จะมีใช้ตั้งแต่ หน้าฝนหน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้งก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าหน้าแล้งน้ำมันก็จะน้อยหน่อย
มันนอนเนาะ
แต่ว่าก็สามารถปลูกพืชผลทางการเกษตรได้นะครับผม ครับ อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับ ดูนะครับ อันนี้พระธาตุเห็นไหมครับ ตรง พระธาตุนี้ตรงยอดดอยนี้จะเป็นพระธาตุขะเนจื้อนะครับ จะเป็นที่สักการะของชาว ปาปากโยขะเนจื้อนะครับผม แล้วก็ตรงต้นไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นป่าเต็งรังนะครับ
แม่อันนี้หอย อะไรมันอยู่ในนั้นได้ไหม
ป่าตึงหรือป่าเต็งรัง เห็ดที่ขึ้นแถวนี้ครับ จะเป็นเห็ดเผาะแล้วก็เห็ดขลานขเหลือง
แม่อันนี้หอยอะไรอุ้ย
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเห็ดขลานขเหลือง ภาษากลางเรียกว่าอะไรผมลืมนะครับ ครับผม อากาศก็ตอนนี้ก็กำลังสดชื่นนะครับผม
ไปล้างในน้ำ
การเกษตรที่นี่นะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะปลูกอยู่ 2 ชนิดนะครับ 1 ก็จะปลูก ข้าว แล้วหลังจากปลูกข้าวเสร็จเขาก็จะปลูกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดของบริษัทต่างๆ เช่น CP หรือ Pacific นะครับผม เป็นข้าวโพดที่ไม่ใช่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เป็นข้าวโพดที่เอาไปทำพันธุ์นะครับ ไปเป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อส่งออกข้างนอกนะครับผม ส่งออกต่างประเทศครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นป่าข้าวโพด ครับผม นาแถวนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนนาขั้นบันไดเหมือนกันนะครับ
ไม่กิน
การบริหารจัดการน้ำที่นี่ก็
ไม่กิน
สามารถผันน้ำเข้าทุ่งนา แล้วก็ผันน้ำทิ้งออกได้ เวลาถ้าฝนตกลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยครับเราก็ไปปิดปากเหมืองเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้ามาเยอะ หรือว่าเวลาที่เราอยากจะเอาน้ำใส่นาเงี้ยเราก็ไปเปิดปากเหมืองแล้วก็น้ำผันน้ำเข้านาของตัวเองครับของใครของมันเนี่ยครับก็จะใช้ประมาณนี้ สามารถบริหารน้ำได้จัดการน้ำได้เอาน้ำเข้าตอนไหนก็ได้เอาน้ำออกก็ได้ หรือจะเอาน้ำใส่ไว้แล้วแช่ไว้ก็ได้ครับ แล้วแต่ว่า ใครจะใช้น้ำมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเป็นประมาณออกฤดูแล้งอย่างเงี้ยครับก็จะแบ่งน้ำกันเป็นคิวนะครับ คนที่อยู่หัวสุดนู่นก็จะได้เป็นคิวแรกแล้วก็ปล่อยเป็นคิวที่2ที่3ที่4ที่5เพื่อ บริหารจัดการ
เห็นไหมเอ่ยมันเหมือนกัน
ใช้น้ำ ได้อย่างเท่าๆกันนะครับผมน้ำเขาจะแบ่งที่นี่ก็ประมาณ เขาเรียกว่าให้1วันกับ1คืนต่อ1เจ้า1วัน1คืนจะเป็นของเจ้านี้แต่ถ้าใส่เสร็จก่อนปุ๊บก็ปล่อยให้คิวต่อไปแต่ถ้ายังไม่เต็มเงี้ยน้ำช่วงไหนที่เป็นหน้าแล้งจัดๆน้ำน้อยเงี้ยครับก็จะสามารถใช้น้ำได้1วันกับ1คืน1วันกับ1คืนแล้วก็ถึงจะปล่อยคิวต่อไป จริงๆที่บริเวณนี้นะครับจะเป็นที่ของตั้งแต่บรรพบุรุษผมละที่เขามา จัดสรรทำกินที่ตรงนี้นะครับ จะมีประมาณ50กว่าไร่นะครับแบ่งเป็น5ส่วน จะมีตรงต้นมะพร้าวนู่นเจ้าหนึ่งแล้วก็ที่ผมยืนนี่เจ้าหนึ่งแล้วก็ ถัดไปอีกเจ้าหนึ่ง แล้วก็ถัดไปอีก3เจ้านะครับส่วน2 เจ้าสุดท้ายเนี่ยเขาขายเป็นของคนอื่นละก็จะเหลืออยู่ที่เป็นตระกูล
เลยนะ แม่มันหนักไหม แม่ มันอยู่ในน้ำไหม
ของผมเนี่ยก็จะเหลือที่เป็นเจ้าของอยู่ก็ประมาณอยู่3แปลง
แม่ มันอยู่ในน้ำ
แบ่งกันแล้วอยู่ที่แปลงละ10ไร่นะครับผม
นี่ไง
เป็นที่ดินตั้งแต่บรรพบุรุษที่เขาหากันมานะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าของที่นี่นะครับ
แม่น้องล้างหอย
<laughs> สวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดี
ครับผมก็ ไม่มีอะไรแนะนำแล้วครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ